หมอดินอาสาคือเกษตรกรที่เป็นตัวแทนของกรมพัฒนาที่ดิน โดยได้จัดตั้งเป็นเครือข่ายปฏิบัติงานไว้ 3 ระดับ คือระดับหมู่บ้าน ตำบล และจังหวัด หมอดินอาสาถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ขับเคลื่อนในเรื่องของการดูแลทรัพยากรท้องถิ่น และเผยแพร่ความรู้ด้านการพัฒนาที่ดินในชุมชน ควบคู่ไปกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนั้นๆ เช่นเดียวกับที่จังหวัดปราจีนบุรี ทางสถานีพัฒนาที่ดินได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ที่สนใจจะเป็นตัวแทนของกรมพัฒนาที่ดินเข้ารับการอบรมความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดิน โดยบทบาทหน้าที่ของหมอดินอาสาต้องเป็นผู้ทำการเกษตรต้องตามหลักวิชาการด้านพัฒนาที่ดิน เป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรข้างเคียงได้ และสามารถถ่ายทอดความรู้ที่ได้จากสถานีพัฒนาที่ดินไปยังเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงอีกด้วย
ทางสถานีพัฒนาที่ดินเราได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับหมอดินอาสานะครับ เกี่ยวกับการทำปุ๋ย น้ำชีวปุ๋ยหมักนะครับพอดซุปเปอร์พอด1แล้วก็สารจุลินทรีย์ปุ๋ยน้ำชีวภาพพอด2นะครับให้กับทางหมอดินอาสาประจำจังหวัด ปัจจุบันครับมีหมอดินอยู่ประมาณ 870 คนนะครับหมอดินอาสาของทั่วทั้งจังหวัด นะครับมีทุกหมู่บ้านนะครับทุกอำเภอทุกหมู่บ้านครับเราได้มีโครงการต่อยอดของหมอดินอาสาประจำจังหวัดเนี่ยทุกปีว่าหมอดินอาสาคนไหนที่สามารถนะจะนำองค์ความรู้ของพัฒนาที่ดินไปนำประโยชน์แก่เกษตรกรได้ เราก็จะคัดเลือกหมอดินอาสาผู้นั้นเป็นผู้นำของแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้าน เพื่อทดแทนหมอดินที่อายุมากนะครับที่ว่าอาจจะเสียชีวิตนะครับทดแทนกันมาตลอด
นางวันเพ็ญสนลอย คือหมอดินอาสาต้นแบบประจำจังหวัดอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี แต่ก่อนได้ทำการเกษตรแบบเลื่อนลอย และประสบกับปัญหามากมาย ทั้งเรื่องของต้นทุนที่สูงขึ้น เนื่องจากขาดความรู้ในเรื่องของการลดต้นทุน ประกอบกับผลผลิตการเกษตรที่ได้นั้นค่อนข้างต่ำ เพราะดินในแปลงเกษตรมีค่าความเป็นกรดจัด ตนจึงตัดสินใจเข้าอบรมความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินในฐานะหมอดินอาสา ได้แก่การทำปุ๋ยหมักด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอด1และพอด2การผลิตสารควบคุมแมลงศัตรูพืชด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอด7นอกจากนี้สถานีพัฒนาที่ดินปราจีนบุรียังถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการจัดการปัญหาดินเสื่อมโทรมโดยแนะนำให้ปลูกปอเทืองเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินและส่งเสริมวัตถุดิบประเภทปูนโดโลไมต์ลดค่าความเป็นกรดในดิน
บางทีเนี่ยเราอยากได้ความรู้เรื่องของสารอาหารพืชเนี่ยเราไปหาซื้อธาตุอาหารพืชตามร้านขายหนังสือแต่เราไม่ได้ข้อมูลอะไรมากมายแต่พอเรามาเปิดดูในสถานีพัฒนาที่ดินนะคะหนังสือของสถานีที่ดินมันมีหมดทุกอย่างเลยธาตุอาหารทุกธาตุมีประโยชน์อะไรนะคะในตรงนั้นเราก็เอาความรู้จากตรงนั้นมาพัฒนาขึ้น
<laughs>
เรื่องของพอดเนี่ยนะคะเราได้มาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของพอด2พอด3เนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ชื่อของจุลินทรีย์ในนั้นบอกพร้อมเรียบร้อยเลยตอนนี้ ถ้าเราก็จะมานั่งพัฒนาว่าถ้าเกิดเราได้เราจะขออยู่ของพัฒนาที่ดินอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคะเราต้องมารู้จักการพัฒนาว่าสายพันธุ์ของพวกนี้มันมีอยู่ในพืชผักผลไม้ตัวไหน
ปัจจุบันหมอดินวันเพ็ญถ่ายทอดความรู้ต่างๆที่ตนมีให้กับเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมักพอด1น้ำหมักพอด2การปลูกปอเทืองเพิ่มธาตุอาหารในดิน การใช้ปูนโดโลไมต์ปรับสภาพดินเป็นต้น
ค่ะวันนี้เราจะมาหว่านปอเทืองกันเพื่อปรับโครงสร้างของดินนะคะในตรงนี้นะคะเพื่อต้องการให้ต้นไม้และดินของเราเนี่ยจะเจริญงอกงามนะคะ เขาหว่านเหมือนกับการหว่านนาข้าวนะคะหว่านไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าเราทำสวนหรือว่าเราไม่มีที่เครื่องทุ่นแรงที่จะมาทำเราก็สามารถตัดหญ้านะคะออกไปแล้วก็ใช้ปอเทืองหว่านเลยนะคะแล้วพอปอเทืองของเราออกดอกเราก็ตัดหญ้าแล้วก็เอาปุ๋ยพอด2นะคะปุ๋ยน้ำพอด2ฉีดลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะทำให้เขาย่อยสลายไวขึ้นเป็นหน้าดินขึ้นมาใหม่นะคะในตรงนั้นแล้วก็ทำให้ต้นไม้เราเจริญงอกงามดินของเราดีขึ้นนะคะ ตัวของฉันเองนะคะอยากจะขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้ความรู้ของเรามาในตรงนี้แล้วก็พัฒนาชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ตัวดิฉันเองจากที่ไม่มีมาจากหนึ่งนะคะแล้วเรายังสามารถที่จะเดินต่อมาได้ถึงนับสิบนับร้อยได้นะคะในตรงนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสเราในวันนี้